กินแบบ balance ไม่สุดโต่ง ไม่เครียดแล้วก็ไม่ฝืน
กินโปรตีนให้พอ
อืม อืม
กินผัก กินให้ห่างจากเวลานอนอ่ะประมาณหกชั่วโมง มื้อเย็นเป็นมื้อที่ยากมาก
การทำ ไอ เอฟ
ถ้าไม่สะดวกทำก็ไม่จำเป็นต้องทำ เรามีจุดประสงค์ของการกินที่ชัดเจน กินเบอร์เกอร์เหมือนเดิม แต่ว่าเราสบายใจขึ้น เปลี่ยนอย่างละนิดแล้วชีวิตจะดีขึ้น
โอ้โห เข้ากับคอนเซปต์รายการมาก
พี่เฟิร์นคะ เราเลือกกินอะไรดีให้สุขภาพดี ไม่อ้วนแล้วก็ไม่เครียดคะ
โอ้โห อยากได้ทั้งสามคอนเซปต์ มาถามคนที่กินชานมเผือกแบบนี้เนี่ยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปเจอกับผู้รู้ตัวจริง เขาไม่ได้เป็นนักกำหนดอาหารนะคะ แต่เขาเป็นคุณหมอ Nutrition ที่เรียกว่ากินแบบ balance ไม่สุดโต่ง แบบ real ๆ และไม่โลกสวยปะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วทุกคน นี่คือร้าน Cheat Day นะคะ เป็นร้านของคุณหมอ Nutrition เป็นร้านที่ไม่ healthy ไม่ healthy ตามสไตล์ของหมอ Nutrition จะเป็นยังไง ไปคุยกับคุณหมอดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านอาหาร Cheat Day ซึ่งวันนี้นะคะ เฟิร์นอยู่กับคุณหมอนุ้ยนะคะแพทย์หญิงสานิตนะ
สวัสดีค่ะ
วิชาญสวกุล ต้องบอกเลยว่าคุณหมอนุ้ยเป็นหมอ Nutrition
ใช่แล้ว
ใช่ไหมคะซึ่งหลายคนอะสงสัยแน่นอนว่าหมอ Nutrition กับหมอปกติคือยังไงคะหมอนุ้ย
จริงๆหมอ Nutrition ก็เป็นหมอเฉพาะทางเรียนอายุรกรรม แต่ว่ามีความเฉพาะทางด้านของการใช้อาหารในการรักษาโรค
อืม
แล้วก็คนไข้ในโรงพยาบาลก็จำเป็นต้องได้รับการดูแลด้านโภชนาการ ซึ่งจริงๆก็ทำงานร่วมกับนักกำหนดอาหาร
<laughs> ใช่ค่ะ
นั่นเอง
คือนักกำหนดอาหารคือทำงานกับคุณหมอ Nutrition นะคะ
หมอ Nutrition
<laughs> ทำไมหมอ Nutrition มาเปิดร้านอาหาร ทุกคนต้องคิดว่าต้องเป็นอาหาร healthy ถูกไหมคะ อยากจะให้คุณหมอนุ้ยบอกที่มาของ Cheat Day มากๆเลยค่ะว่า Cheat Day ในที่นี้คืออะไรคะ
ตัวเองอ่ะก็อยากเปิดร้านอาหารที่เรากินแล้วเราสบายใจ คอนเซปต์ของ Cheat Day มันก็จะเป็นคอนเซปต์ที่อาหารที่เรากินได้ทุกวันเหมาะกับทุกคน
อืม ค่ะ
วันไหนที่มากินที่ Cheat Day มันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมที่เขาเคยกิน
อืม อ่า
ส่วนคนที่ healthy มากๆอย่างเงี้ย
healthy มากๆเลย
อันนี้มันก็ไม่ healthy สำหรับเขาแหละแต่ว่ามันก็เป็นวันพักที่เขาอาจจะสบายใจว่ามันไม่ได้ทำลายสุขภาพเขามากเกินไป
อ๋อ อ่า จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นมันคือจุดตรงกลางที่
มันเหมือนเขาได้จุดพักหายใจ
ใช่แล้วให้เรามาเจอกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นกินแบบไม่ต้องคิดมาก แล้วก็จะพยายามบอกว่ามันไม่ใช่อาหารสุขภาพ
ค่ะ
แต่มันไม่ทำลายสุขภาพดีกว่า
หมอนุ้ยคืออยากรู้มากเลยค่ะว่าอย่างหมอ Nutrition น่ะ เขาบอกว่าอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด อ่า หมอ Nutrition ทานอะไรคะ
ที่กินบ่อยๆ อย่างเช่น โยเกิร์ต
อื
drink โปรตีนสูง
ม
ถั่วอีกซองหนึ่งก็
โอ้มีไขมันคู่กันกับโปรตีนอาครบเลย
คู่กัน ใช่ ก็ครบแล้ว เนาะน้ำตาลก็มาจากน้ำตาลในนมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคนไข้ที่กินแบบพวกโปรตีนชงอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเขาว่าแบบ
อา อืม
เออก็อาจจะให้กินคู่อย่างอื่นด้วยเพราะเอาจริงๆอ่ะตัวโปรตีนที่เป็นเวย์ล้วนเป็นอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นอาหารที่ครบถ้วน
อื ม ใช่
ก็อาจจะกินคู่อย่างอื่น
ๆ ๆ
กินคู่กับไขมันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
มันก็ทำให้มันครบถ้วนขึ้น แล้วก็เป็น complete diet ขึ้น
อืม อืม
ค่ะ อันนี้ก็คือมีมิมบับของเกาหลี
อืม
เราก็เปลี่ยนนิดนึงก็คือเป็นข้าวกล้องใช้เป็นหมูสไลด์สันในก็จะไม่ได้มันมากเกินไป
อืม
เป็นไงคะ
อืม
แข็งไหม
ไม่บอกว่าเป็นข้าวกล้องคือไม่รู้เลย อันนี้คือเนียนกริบ
อืม
เป็นข้าวยำเลยค่ะ
ค่ะ
อืม อร่อยด้วยค่ะ คุณหมอนุ้ยทาน
ค่ะ
ทานกาแฟด้วยไหมคะ?
ทานติดเลย
ติดเลยใช่ไหมคะกาแฟที่ทานเป็นยังไงคะ?
<chuckles> ติดเลย ก็กินเป็นกาแฟที่ใส่นม
อืม
non-fat
อืม
หรือบางทีก็จะสลับเป็นแบบนมถั่วเหลืองบ้าง
อื้อฮือ
แล้วแต่
หลายคนชอบไปโฟกัสแต่ว่ากาแฟจะต้องหอม จะบอกเลยว่าการที่เราเลือกใส่นมในกาแฟอะ มันได้แคลเซียมนะ
ใช
ซึ่งอัน่เนี้ยบางทีอะแคลเซียมอะเราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งเราจะกินครบหรือเปล่า เพราะเราไม่ใช่เด็ก เราไม่ได้กินนมตลอดเวลา
ถูกต้อง แล้วก็จริงๆกินกาแฟมันก็ชะลอการดูดซึม
อืม
หรือว่าทำให้เราดูดซึมแคลเซียมอาจจะไม่ดี
อา
เพราะฉะนั้นเราก็กินนมเข้าไปด้วยกันจะได้มี
อา
resource เยอะขึ้น
อา สุดยอด อันนี้เป็นทริกเล็ก ๆ น้อย ๆนะคะ
ค่ะแต่จริงๆก็คือแบบอร่อย
อร่อย
<chuckles>
ถ้าแบบในช่วงเวลาที่เร่งรีบมาก ๆ เอาจริง ๆก็ดูรีบทุกวันเลยอะ <laughs>
เร่งรีบมากๆอันนี้ก็รีบทุกวันเลย <chuckles> ใช่รีบมากรีบทุกวันเลย
เข้าใจมาก
ก็คือที่ขับรถ คือถ้าขับรถโยเกิร์ตกินไม่ได้แล้ว เพราะมันต้องตัก
อาเพราะเราต้อง
เพราะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นแบบกลุ่มพวกเป็นแบบโยเกิร์ต drink ซึ่งตอนนี้ก็มันจะมีแบบที่มีโปรตีนเยอะมีทางเลือกเยอะ หรือนมโปรตีนสูงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อืม
ถั่วอีกหนึ่งห่อ ซึ่งกินแบบเนี้ยจริงๆมันอยู่เลยนะน้องเฟิร์นแบบ
อืม
ตั้งแต่เช้าถึงบ่ายอะตรวจคนไข้ได้ไม่หิวเลย
โอ้โฮ
เพราะบางทีแบบเราตรวจเราไม่สามารถพักแบบตามเวลาได้
ใช่ๆ
เราต้องตรวจให้หมด
ๆ ๆ ชีวิตหมอเนาะอืม
อย่างเงี้ยค่ะใช่ก็อยู่ท้อง
สุดยอดมากเลยค่ะ
จ้ะ
คิดว่าหลายคนน่าจะได้เทคนิคดี ๆ ไปเลือกอาหารเช้าของตัวเองได้ แต่ก็ขึ้นกับ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน
คน คือถ้าเตรียมได้ก็ก็เตรียมก็ดีก็ดีแต่เผอิญมันรีบก็ไม่ค่อยได้เตรียม
ใช่ ใช่ อันนี้ใน วันที่เราเร่งรีบนะคะอา
ค่ะ สลัด
อืม
ลุยสวนญี่ปุ่น จุดพิเศษก็คือเพิ่มพวกโปรตีนให้มันเพียงพอก็จะมีโปรตีนจากเทมเป้จากแซลมอนแล้วก็ปูอัด
อืม อันนี้คือเป็นน้ำสลัดอะไรคะหมอนุ้ย
น้ำสลัดงาญี่ปุ่นที่มีไขมันต่ำลง
อ๋อ อันนี้มีปลาแห้งด้วย
ใช่ มีปลาโอแห้ง
คือปลาแห้งมันก็ช่วยชูรสด้วยเนาะ
มี ยำเออใช่แล้วก็มีสาหร่ายญี่ปุ่น อืม
อืม เทมเป้เขาไม่มีรสชาติปกติมันจะจืดๆอ๋อแต่อันนี้มันมีรสชาติทุกคน
อืมอันนี้มีรสชาติ
อืม อร่อยนะ
ว่าไหม
อืม เป็นสลัดที่รู้สึกไฮโซมากค่ะเวลากิน แล้วถ้าเกิดว่าคุณหมอนุ้ยมีเวลาในการเตรียมอาหาร
อืม
เช้าจริงๆ
เคยคิดว่าอยากเตรียมอะไรใช่ไหม
เมนูไหนที่ อืม เมนูไหนที่แบบมีคิดอยู่ในใจแล้วไม่ได้ทำ
คือที่คิดแบบว่านึกภาพเป็นแบบอยู่บ้านชิลเปิดเพลงอย่างเงี้ยก็อยากจะเหมือนแบบ
อืม เปิดตู้เย็นอ่า
อาเตรียมขนมปัง sourdough
Sourdough ค่ะทุกคน
มา grill แล้วก็แบบอาจจะทาด้วยแบบเนยถั่วน้ำมันมะกอกเล็กน้อยแล้วก็
โอ้ โห
เอาแบบอะโวคาโดมาสไลด์
โอ้โห
ไข่ออนเซนสักสองฟองโรยพริกไทยผักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห สุดยอดค่ะ
แต่ไม่เคยทำและไม่เคยกินด้วย
อันนั้นคือต้องเป็น content creator มาด้วย
ใช่
ที่เราผ่านมื้อเช้ากันไปแล้วนะคะและอย่างมื้อกลางวันหมอนุ้ยมีวิธีการเลือกทานยังไงบ้างคะ
อืม ของตัวเองอ่ะจะเตรียมไป ไม่ได้ทำเองหมายถึงว่าอาหารที่ร้านที่มัน
อืม
healthy อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปอุ่นทานแค่นั้นแต่แต่ว่าสำหรับคนทั่วไปอ่ะมันอาจจะไม่ได้
อืม อืม
practical ขนาดนั้นค่ะอย่างเช่นข้าวราดแกงจริงๆมันก็
อืม อืม
healthy ได้ก็คือหนึ่งเราก็บอกเขาเอาข้าวน้อยหน่อย
อ่าใช่เราบอกเขาได้
แล้วก็ต้องมีเมนูผักโปรตีนเนี่ยจะเป็นเมนูที่เป็นไก่เป็นปลาก็ได้หรือไข่พะโล้
อ่า อืมไข่พะโล้ก็ดี
ไม่เอาหมูสามชั้นก็ได้
อ่า
เช่นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยก็อาจจะเลือกเส้นนิดนึงเส้นหมี่ขาวก็จะ
อืม
safe เพราะว่าถ้าเป็นเส้นใหญ่มันจะเคลือบน้ำมันเนาะน้องเฟิร์นเนาะ
อื ม
บะหมี่บางทีมันก็จะต้องคลุกน้ำมันเยอะถ้าร้านไหนมีวุ้นเส้นโอเควุ้นเส้นก็จะแคลอรี่น้อยกว่าอย่างเงี้ยค่ะคนก็มีคนมาถามอีกกินแห้งกับกินน้ำอ่ะกินอะไรดีกว่ากัน
อืม อืม
กินแห้งอ่ะจริงๆอ่ะไม่ไม่ค่อยสนับสนุนเพราะว่าเวลาเขาปรุงอ่ะมันใส่มาหมดแล้วเพราะนั้นเครื่องปรุงเอยแบบซีอิ๊วขาวใส่อะไรก็
ค่ะ อืม โอ้โฮ อา ใช่ๆ ๆ
คุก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 มาหมดแล้วน้ำมันก็จะยีมาหมดเพราะนั้นอ่ะ
อ๋อ โอ้
เราจะแบบได้รับทุกอย่างที่เราไม่ได้อยากจะได้เพราะว่าเหมือนถ้าเป็นน้ำมันก็คือเครื่องปรุงมันยังมีการละลายด้วยน้ำถ้าเราไม่กินก็คือเราไม่ได้
ดีมาก ใช่ เออ หลายคนเมื่อกี้ Anti แป้งไปแล้ว ตอนนี้ Anti ของทอดทุกชนิด หมอนุ้ยมีความเห็นยังไงบ้างคะ?
คือจริงของทอดอ่ะก็ต้องยอมรับว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดีเพราะว่าน้ำมันมันเยอะ
ใช่ ๆ
ใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่กินน้ำมันเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะไขมันคือตัวช่วยพาวิตามินที่ละลายในไขมันเข้าร่างกายถูกไหืมครับอ่าเหมือนอันนี้ก็เป็น
อืม อ ม
appetizer ก็คือเป็นหมูนุ่มทอดงา
อา
ซอสจิ้มแจ่วแต่ว่าน้ำมันที่ทอดก็เป็นน้ำมันรำข้าว
อืม นี่ลองเลยค่ะ
ลองเป็นไง
อืม
ดีไหมไปบอกไหม
อร่อยเลยค่ะไปต่อเลยค่ะ
มีผักมีอะไรเงี้ยกินผักควบคู่กันไปมันก็ทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นอย่างเงี้ยก็โอเคขึ้นกินน้อยลง
อาอิ่มเร็วขึ้นกินน้อยลง นะคะ อยู่ท้องนานขึ้นด้วยอืม
ถูกต้อง
วันนี้เป็นหนึ่งในเทคนิคนะคะ กินของทอดได้
ค่ะ
แต่ว่ากินคู่กับผักเพิ่มขึ้นนะทุกคน
ผัก ใช่
หมอนุ้ยคะ
อืม
กินของคาวแล้วเขาบอกว่าเป็นผู้ดีเราต้องตบท้ายด้วยของหวาน หมอนุ้ย
กินไหมใช่ไหม
ทุกมื้อไหมคะ มีของหวานไหมคะ?
โอ้ย
อ๋อไม่เลย <chuckles>
ไม่ไม่ขนาดนั้น
ค่ะ
ไม่ทุกมื้อแต่
ไม่ทุกมื้อแต่
เรา prepare ก่อน
อืม
เนี่ยถ้าเราบอกว่าเราจะกินของหวานแน่ๆแปลว่าเราก็ต้องกินมื้อหลักของเราให้น้อยลงหน่อย
อืม
แค่นั้นเองเราก็คือแบบมีการแชร์แคลอรี่กันนิดหน่อย
อืม เขาเรียกว่าเผื่อโควตาเนาะหมอนุ้ยเนาะอืม
เผื่อโควต้า
หมอนุ้ยมีอาหารไหนที่แนะนำไหมว่าถ้าเราอยากจะกินช่วงเวลาว่างควรจะกินอะไรดีคะ
ถ้าให้ดีต่อสุขภาพก็พลังงานไม่เยอะเกินไปยกตัวอย่างเช่นแอปเปิลสักลูกหนึ่งได้วิตามินมีความสดชื่นหรือ
อืม
กินเป็นพวกถั่วที่ยังไม่กระเทาะเมล็ดเช่นเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันให้มันได้แกะแกะเราก็จะแบบกินช้าลงไม่ได้กินเยอะมาก
อ๋อ ชะลอชะลอ ขอเมล็ดแบบที่อยู่ในเปลือกอยู่นะทุกคนให้มันมีจังหวะชะลอในการกินนิดนึงนะคะ
อยู่ในเปลือก ถูกต้อง
เทรนด์นี้มาแรงมากๆ
เออ
การทำ ไอ เอฟ
ค่ะ
อ่า คุณหมอนุ้ยมีความเห็นยังไงบ้างคะ
เอ่อดีต่อสุขภาพไหมถ้าทำถูก
อืม
มันก็ควรจะกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
มัน ไอ เอฟมันเป็นแค่ช่วงเวลาเนาะ
ใช่ ไอ เอฟคือเหมือนลดช่วงเวลาเพราะนั้นทีนี้ต้องถามตัวเองถ้าไม่สะดวกทำก็ไม่จำเป็นต้องทำถ้าจะ
อ่า อ่า
ไอ เอฟ ก็ขอเป็น ไอ เอฟ แบบกินให้ห่างจากเวลานอนน่ะนานขึ้นอย่างเช่นประมาณหกชั่วโมง
หกชั่วโมง
เพราะว่าอะไรเพราะว่าแปลว่าเราจะเกิด
โอ้โฮ
fasting จริงๆถูกไหมคะเพราะว่าท้องเราก็ว่างแล้วแล้วเวลาเราหลับมันก็จะได้เหมือนแบบดึงแคลอรี่ที่เราสะสมอยู่ออกมาใช้งานได้
อา อา ร่างกายดึงอ่าดึง พลังงานไปใช้ได้เต็มที่เนาะ
เบอร์เกอร์เนื้อแล้วก็เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อ grass fed ก็เป็นวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าอยู่ในธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะ
แต่เนื้อเนี่ยเป็นไงคะ? อื ม อืมอา
lean กว่าแล้วก็มันก็จะลดเรื่องของปริมาณไขมันอิ่มตัวลงเฟรนช์ฟรายเราก็ไม่ได้ใช้พวกมันฝรั่งเนาะใช้พวกมันหวานมันญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ค่ะซอสอันนี้เป็นแบบ
อา เป็นไงคะเฟรนช์ฟราย อืม
mayo
อืม
spicy เนาะก็จะแบบเพิ่มความเผ็ดให้มันกินแล้วมีรสชาติมากขึ้น
อืม อืม
ส่วนน้องขนมปังก็จะเป็นแบบขนมปังโฮลวีตแต่ว่าโดยภาพรวมก็ให้คิดว่าเราก็ยังกินเบอร์เกอร์เหมือนเดิมแต่ว่าเราสบายใจขึ้น
คือเนื้อมันจะไม่ได้แบบมีความ juicy ใช่
จุยซี่ขนาดนั้น
ๆ แต่มันอร่อยนะแต่มันคือกินง่ายนะคะทุกคน
อืม
มันไม่ได้กินยาก ที่สำคัญคือเนื้อไม่มีกลิ่นเลย ใช่ไหม? <laughs> ไม่มีใครกล้าเข้า
ไม่มีใครกล้าเข้า
อา มื้อเย็นคือหลายคนบอกว่า ถ้าจะ healthy ขึ้นก็ต้องกินให้น้อยลง ใช่ไหมคะ อยากรู้มากเลยว่าหมอ
ถูกต้อง
Nutrition เป็นยังไงบ้างคะ?
เออมื้อเย็นเป็นมื้อที่ยากมากเนาะตัวเองก็จะกินแบบอ่าก็แค่คิดว่าในหนึ่งมื้ออาหารที่กินหนึ่งกินโปรตีนให้พอ
อา อืม อืม
กินผักเพราะนั้นขอแค่มีโปรตีนมีผักก่อนแล้วเดี๋ยวแบบที่เหลือมันก็จะกินน้อยลงอ่ะ
อืม
อืมมันก็จะแบบพอดีสำหรับเรา
อันนี้คือหาได้ทุกวันไหมคะหมอนุ้ย?
ก็ส่วนใหญ่จะพยายามให้มันหาให้ได้
เฮ้ยเก่งมากเลยอะเออ
เช่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ก็จะต้องทำประมาณนี้ แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะคะ
อืม อืม
แต่เราก็จำกัดปริมาณการกิน เรามีจุดประสงค์ของการกินที่ชัดเจนว่าเราจะกินเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าการกินเรารู้จักในการวางแผน ก็เชื่อว่ายังไงมันก็สามารถที่จะปรับให้ดีต่อสุขภาพได้แน่นอน
อืม แน่นอนค่ะ คือทุกคนน่ะมีแผนในชีวิตอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเรา add เรื่องของการกิน ซึ่งมันอยู่กับเราในทุกๆวัน
ค่ะ
เข้าไปเป็นหนึ่งในแผนของเราอะ คนเชื่อว่าทุกคนจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ ซึ่งเชื่อว่าวันนี้หลายๆคนน่าจะได้เทคนิคดีๆเนาะในการที่แบบเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งชีวิตคุณหมอนุ้ย
ค่ะ
ชีวิตเฟิร์น ก็อาจจะไม่เหมือนกันกับชีวิตของท่านก็ได้ ขอแบบสุดท้ายดีกว่าว่า ถ้าคุณหมอนุ้ยจะแนะนำประโยคสั้นๆสำหรับคนที่กำลังจะแบบตั้งใจกับการกินให้ดีขึ้น
อือหือ
นะคะคุณหมอนุ้ยอยากแนะนำเขาว่าอะไรคะ
ก็เปลี่ยนอย่างละนิดแล้วชีวิตจะดีขึ้น
โอ้โห เข้ากับคอนเซปต์รายการมาก
เห็นไหม
ใช่นะคะ แค่เลือกเพิ่มขึ้นอีกนิดชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ
ค่ะ
โอ้โห อันนี้คือตรงสุดๆเลยนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณคุณหมอนุ้ยมากๆนะคะ
ยินดีค่ะ
วันนี้เชื่อว่าทุกคนได้ประโยชน์จริงๆ แล้วตัวเองก็ได้ประโยชน์แล้วก็เทคนิคไปปรับใช้ได้มากขึ้นด้วยนะคะ ที่ถูกต้องแล้วที่สำคัญคือไม่เครียดแล้วก็ไม่ฝืนนะคะสำหรับวันนี้ก็จะบอกว่าอาหารอร่อยมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ ใครที่วันนี้รู้สึกว่าอยากจะหาอาหารที่อร่อยแล้วมั่นใจปลอดภัยแน่นอนนะคะ เลือกร้านอาหาร Cheat Day ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ healthy คุณจะมี cheat day ดีๆ ก็ที่นี่เลยสำหรับใครที่ไม่ healthy คุณก็จะมีวันที่ healthy มากขึ้นที่ Cheat Day ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณหมอนุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ใครอยากฟังคุณหมอนุ้ยมาให้ความรู้เรื่องไหน คอมเมนต์ใต้คลิปไปได้เลยนะคะ